วันนี้มาตำส้มตำกินกันค่ะ เดี๋ยวจะตำให้กินนะคะ ลูกค้าเอาตำอะไรดีคะ
มาตำมะละกอแคบหมู แคบหมู
เอาตำมะละกอแคบหมูเหรอ
ไม่ใช่ เราบอกใส่กู
กระเทียมไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ มันจะผิด
เรียกชื่อ
ใส่น้ำตาลค่ะ อาอิโนโมโตะ ใส่ร้ายแสบร้าย ใส่น้อยแสบน้อย
แป้งหวานแป้งหวาน
โขกเลยโขกเลย บักทั่ว โป๊ะ ไม่ได้สปอนนะคะ ใครอยากให้รีวิวน้ำปลาร้าให้ก็ส่งมานะคะ เดี๋ยวรีวิวให้เพราะว่ากินส้มตำทุกวัน กินยำกินปลาร้าทุกวันเลย เออ เจ้าพ่อว่าคมเนี่ยเถอะเว้ย มีดว่าดอก ปาดเอียงก็แต่บ่เขา
ค่ะอันนั้นเพิ่งรับนะใครไปทำแบบไม่คมอีกอ่ะ
ปาดเอียงก็บ่เขา มะเขือเทศ อยากใส่บะเขือเขือดอก แต่ว่าบ่มีบะเขือเขือแม้ทางนี้บ่มีบะเขือเขือจักว่าจังได ใส่น้ำปลาจักนิดจักน้อย แล้วก็ยั่วค่ะ ใส่เลยบักฮุง อันนี้บักฮุงกับยายน้ำบ่ทันเด้อค่ะ บักฮุงนี่ <laughs> กินดีโพดยายน้ำบ่ทันดอก กล่องกับอัตคัดอัตคัด หอมปลาร้าเหมือนไอ้นั่นอะ เหมือน ใส่เบิด
โอ้สีไปตัดเนาะ
แซ่บด้วยค่ะ